เสียงหัวเราะกึกก้อง สายน้ำเย็นเฉียบสาดกระเซ็นกระทบผิว แสงแดดเจิดจ้าสะท้อนผิวน้ำที่นองเต็มพื้น นี่คือมหากรรมแห่งความสุขที่แท้จริง เทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยเริ่มต้นขึ้นแล้ว ท่ามกลางผู้คนที่หลั่งไหลออกมาเล่นน้ำกันอย่างคึกคัก จู่ๆมิติแห่งอนิเมะก็เปิดออก พร้อมต้อนรับแขกไม่ได้รับเชิญ แต่มาพร้อมความปั่นป่วนระดับโลก โกโจซาโตรุในชุดเสื้อฮาวายสีฉูดฉาดกำลังเดินมาอย่างชิวๆราวกับหลุดมาจากรันเวย์แฟชั่น เขากระดกยิ้มมุมปากเมื่อสายน้ำจำนวนมากพุ่งตรงเข้าใส่ แต่แล้วสายน้ำเหล่านั้นกลับหยุดนิ่งกลางอากาศ ราวกับถูกแช่แข็งด้วยพลังที่มองไม่เห็น ใช่แล้วนั่นคือคุณไสยไร้ขีดจำกัดของเขา โอ้โอ ทักทายกันอย่างดุดันเชียวนะ เขากล่าวพลางยกแว่นกันแดดขึ้นเล็กน้อย แต่ขอโทษทีนะ พวกน้ำจิบจิบแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ทันใดนั้นเสียงกรี๊ดอย่างตื่นเต้นของเด็กหญิงตัวน้อยก็ดังขึ้น ว้าว สนุกจัง นั่นคืออาเนียฟอร์เจอร์กำลังวิ่งนำหน้าลอยและยอฟอร์เจอร์อย่างร่าเริง ดวงตากลมโตของเธอเป็นประกายเมื่อน้ำปะทะกับตัว ลอยพยายามรักษาสุขุมและเสื้อผ้าให้แห้งที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ก็ไม่วายโดนลูกหลงจากถังน้ำขนาดใหญ่ที่สาดมาจากด้านหลัง ส่วนยอนั้นด้วยสัญชาตญาณนักฆ่าระดับสูง เธอหมุนตัวหลบได้อย่างแนบเนียนราวกับผีเสื้อเต้นระบำกลางสายฝน จนคนสาดน้ำต้องงงเป็นไก่ตาแตก ป๊าป๊ามาม้า อาเนียอยากเล่นอีก เธอตะโกนพลางชี้นิ้วไปยังกลุ่มเด็กที่กำลังใช้ปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่ สารพัดกลิ่นหอมของอาหารไทย ไม่ว่าจะเป็นหมูปิ้ง ไก่ย่าง หรือข้าวเหนียวมะม่วงที่ชวนน้ำลายซอ และแล้วพลังงานแห่งความโกลาหลก็มาถึง เสียงตะโกนอย่างกระตือรือร้นดังขึ้นจากฝูงชน เนื้อ เนื้อ ฉันอยากกินเนื้อ มังกี้ดีลูฟี่กัปตันโจรสลัดหมวกฟางโผล่มาพร้อมรอยยิ้มกว้าง เขาตัวเปียกโชกตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่กลับดูมีความสุขที่สุดในโลก เขาใช้แขนยางยืดของเขาคว้าน้ำในถังขนาดใหญ่ แล้วสาดกลับไปให้คนอื่นๆ อย่างบ้าคลั่ง สร้างความอลบานและเสียงหัวเราะไปทั่วบริเวณ บรรยากาศของเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ดูจะพิเศษยิ่งกว่าครั้งไหน เมื่อเหล่าตัวละครจากต่างโลกมาปะทะกับวัฒนธรรมไทยที่เปี่ยมด้วยสีสันและชีวิตชีวา ลอยมองไปรอบๆพลางคิดในใจถึงภารกิจแฝงเร้นที่ต้องรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย แต่ความวุ่นวายของสงกรานต์ทำให้เขาแทบจะตั้งสติไม่ได้ นี่คือเทศกาลสาดน้ำสินะ ดูเหมือนจะเน้นไปที่ความสนุกสนานเป็นหลัก ไม่มีการป้องกันข้อมูลหรือการจารกรรมใด ๆ เลย เขาคิดพลางปาดน้ำออกจากใบหน้า ยอยืนอยู่ข้างลอย เธอมองดูเด็กๆเล่นน้ำด้วยแววตาอ่อนโยนผิดกับบุคลิกนักฆ่าปกติ ช่างเป็นเทศกาลที่อบอุ่นหัวใจจริง ๆ นะคะ ลอยซัง เธอกล่าวพลางยิ้มบางๆ โกโจเดินเข้ามาหาพวกเขาพร้อมรอยยิ้มทะเล่น ไงพ่อหนุ่มสายลับ ดูเหมือนจะเปียกไม่น้อยเลยนะ เขาหยิบพวงมาลัยดอกมะลิที่คนแถวนั้นนำมามอบให้เด็กๆขึ้นมาดม กลิ่นหอมดีนะ เขาชี้ไปยังวัดที่อยู่ไม่ไกล ที่นั่นมีพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ด้วยนี่นา เป็นการขอพรจากผู้สูงอายุ การรดน้ำดำหัวเป็นประเพณีที่สำคัญ แสดงถึงความเคารพและขอพรจากผู้ใหญ่ ซึ่งถือเป็นสิริมงคลยิ่งในวันขึ้นปีใหม่ไทย ประเพณีนี้สะท้อนถึงค่านิยมของคนไทยที่ให้ความสำคัญกับการแสดงความกตัญญูและผูกสัมพันธ์อันดีในครอบครัวและชุมชน ขณะที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินกับบรรยากาศของเทศกาล กลิ่นหอมของพริกแกงเผ็ดร้อนและสมุนไพรก็ลอยเตะจมูก ว้าว กลิ่นอะไรน่ะ หอมจังเลย ลูฟี่พุ่งเข้าไปยังแผงขายอาหารที่อยู่ใกล้ๆทันที เขาหยิบหมูปิ้งขึ้นมาชิมโดยไม่รอช้า อร่อยห่อ อาเนียที่กำลังโดนโกโจอุ้มเล่นอยู่ จู่ๆก็ทำหน้าครุ่นคิด อาเนียได้ยิน การแข่งขัน รางวัลใหญ่ ข้าวเหนียวมะม่วงในตำนาน เธออ่านใจผู้คนและจับใจความได้ว่า มีการแข่งขันสงกรานต์สุดมันที่กำลังจะจัดขึ้น และรางวัลใหญ่คือข้าวเหนียวมะม่วงที่อร่อยที่สุดในโลก ซึ่งเป็นที่หมายปองของคนทั้งตลาด ข้าวเหนียวมะม่วงในตำนานเหรอ ลูฟี่ตาเป็นประกายทันที ฉันจะชนะมันให้ได้ ลอยมองสถานการณ์แล้วถอนหายใจ แต่ก็เห็นประกายความตื่นเต้นในดวงตาของอาเนีย เขาจึงตัดสินใจเข้าร่วม ถ้ามันจะทำให้ภารกิจ ความสุขของอาเนียสำเร็จลุล่วงด้วยดี ก็ไม่มีทางเลือก ยอยิ้มอย่างอ่อนโยน ถ้าอย่างนั้นเรามาพยายามกันนะคะ โกโจหัวเราะร่วน ดูท่าจะสนุกกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย เอาล่ะ ทีมต่างโลกพร้อมลุย การแข่งขันสงกรานต์สุดมันเริ่มต้นขึ้น ทีมต่างโลกต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายแรก การแข่งขันสาดน้ำขั้นเทพ ทุกคนต้องใช้ปืนฉีดน้ำและขันสาดน้ำใส่เป้าหมายให้แม่นยำที่สุด โกโจถูกกรรมการเตือนว่าห้ามใช้พลังคุณไสยเขาจึงได้แต่ยักไหล่แล้วหยิบขันขึ้นมาสาดน้ำอย่างสบายๆ แต่ด้วยความเร็วและแม่นยำที่ไม่ธรรมดา เขาก็ยังทำคะแนนได้อย่างดี
เสียดายจัง อุตส่าห์อยากจะโชว์ลีลาวรยุทธ์การสาดน้ำแบบไร้ขีดจำกัดซะหน่อย เขาบ่นเบาๆ ลูฟี่ใช้หมัดยางยืดในการวักน้ำจากถัง แล้วสาดออกไปในระยะไกล สร้างความตกตะลึงให้กับคู่แข่ง ลอยใช้กลยุทธ์การเล็งแบบมือปืน สาดน้ำเข้าเป้าหมายอย่างแม่นยำ ส่วนยอนั้นด้วยความว่องไวเกินมนุษย์ เธอเคลื่อนไหวไปรอบๆ หลบเลี่ยงสายน้ำจากฝ่ายตรงข้ามได้อย่างง่ายดาย และสาดน้ำกลับไปได้อย่างง่ายดาย อาเนียคอยส่งเสียงเชียร์อยู่ข้างสนาม เธออ่านใจคู่แข่ง ทีมตะวันรุ่ม ซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นที่ดูทะมัดทะแมง ทีมตะวันรุ่มกำลังจะใช้กลยุทธ์สาดจากด้านหลัง เธอคิดในใจพลางเตือนปะปาด้วยสายตา ความท้าทายที่สองคือรำวงมาตรฐาน ซึ่งต้องเต้นรำไทยพื้นบ้านตามจังหวะเพลงอย่างพร้อมเพรียง ยอที่ปกติใช้ร่างกายเพื่อการต่อสู้ กลับแสดงท่วงท่ารำวงได้อย่างอ่อนช้อยและสง่างาม สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน โกโจพยายามเลียนแบบ แต่ก็ออกมาในรูปแบบที่ตลกขบขันและเกินเบอร์ ส่วนลูฟี่นั้นก็เต้นตามใจชอบในสไตล์ของเขา สร้างเสียงหัวเราะครื้นใหญ่ ลอยพยายามเต้นอย่างจริงจังที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาเริ่มรู้สึกถึงความผ่อนคลายที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิตสายลับ การได้ปลดปล่อยแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะ เขาคิดพลางยิ้มเล็กน้อย ความตึงเครียดเริ่มก่อตัวขึ้นในการแข่งขัน ปิดตาตีหม้อ ซึ่งผู้เข้าแข่งขันต้องถูกปิดตาและใช้ไม้ตีหม้อที่แขวนอยู่ การสั่นสะเทือนจากพื้นและเสียงรอบข้างทำให้การกะระยะเป็นเรื่องยาก ระหว่างที่ลอยกำลังพยายามกะระยะอย่างระมัดระวัง จู่ๆก็มีน้ำเย็นจัดสาดเข้าใส่หน้าเขาอย่างจังทำให้เขาเสียสมาธิและตีพลาดเป้าไปอย่างน่าเสียดาย ลอยรู้สึกหงุดหงิด เขาพยายามรักษาหน้าของสายลับที่ไม่เคยพลาด แต่ความล้มเหลวครั้งนี้ทำให้เขารู้สึกเสียฟอร์ม ลอยรู้สึกผิดหวังในตัวเอง แต่ยอเดินเข้ามาจับมือเขาเบาๆ ไม่เป็นไรหรอกค่ะลอยซัง แค่เราได้สนุกด้วยกันก็พอแล้ว ลูฟี่ที่กำลังเคี้ยวหมูปิ้งอยู่ ก็ยื่นหมูปิ้งอีกชิ้นให้ลอย กินซะ อร่อยนะ การกระทำง่ายๆ แต่จริงใจของเพื่อนร่วมทีมทำให้ลอยรู้สึกอบอุ่นหัวใจและกลับมามีกำลังใจอีกครั้ง เขาตระหนักว่าวัฒนธรรมไทยสอนเรื่องไม่เป็นไร คือการปล่อยวางไม่ยึดติดกับความผิดพลาดเล็กๆน้อย และมุ่งหน้าสู่ความสุขข้างหน้า ความท้าทายสุดท้ายคือกินวิบาก ซึ่งเป็นด่านที่ต้องแข่งกันกินอาหารไทยหลายหลายชนิดอย่างรวดเร็วเข้าที่เร็วที่ทีมที่กินหมดก่อนจะเป็นผู้ชนะ ด่านแรกคือลูกชิ้นปิ้ง ราดน้ำจิ้มรสเด็ด ลูฟี่จัดการลูกชิ้นทั้งหมดในพริบตา เขากลืนเข้าไปอย่างรวดเร็วราวกับเป็นเครื่องดูดฝุ่น โกโจที่ปกติชอบอาหารรสจัด กลับต้องเบ้หน้าเล็กน้อยเมื่อความเผ็ดร้อนของน้ำจิ้มเริ่มแผลงฤทธิ์ โอ้ รสชาติร้อนแรงเกินไปแล้ว ลูฟี่ตะโกนอย่างกระตือรือร้น อร่อยข้าวเหนียวมะม่วงรอฉันอยู่ ด่านถัดมาคือขนมครก ขนมไทยโบราณที่หอมหวานและกรอบนอกนุ่มใน อาเนียจัดการขนมครกของเธออย่างรวดเร็ว เธอชอบรสชาติที่หวานมัน ยอกินขนมครกด้วยความสง่างาม แต่ก็ยังคงความเร็วไว้ได้ อร่อยมากเลยค่ะ เธอชมพลางปาดเศษมะพร้าวออกจากมุมปาก ด่านสุดท้ายคือส้มตำรสจัดจ้านที่มาพร้อมความเผ็ดร้อนขั้นสุด จานส้มตำพูนพูนวางอยู่ตรงหน้าแต่ละคน โกโจใช้พลังทางริติทางรู้สึก ทนความเผ็ดได้อย่างเหลือเชื่อ ลูฟี่ซดส้มตำเข้าไปอย่างไม่รู้สึกรู้สาถึงความเผ็ดร้อนเลยแม้แต่น้อย เขามีเป้าหมายเดียวคือข้าวเหนียวมะม่วง ยอจัดการส้มตำได้อย่างสวยงามและรวดเร็ว ส่วนลอยที่ปกติจะหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด ก็รู้สึกว่าความเผ็ดร้อนนี้ปลุกประสาทสัมผัสของเขาให้ตื่นขึ้นมา เขายิ้มออกมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เผ็ดจนชาไปหมด แต่ก็สนุกดี ถึงแม้ทีมต่างโลกจะไม่สามารถคว้าชัยชนะอันดับหนึ่งมาได้ ทีมตะวันรุ่งเป็นผู้ชนะไปในที่สุด แต่พวกเขาก็เป็นทีมที่สนุกที่สุด และเป็นที่รักของผู้ชม เสียงเชียร์ดังกระหึ่มให้กับทั้งสองทีม ลอยมองไปรอบๆตัวเอง เขาเห็นอาเนียหัวเราะอย่างมีความสุข เห็นยอยิ้มอย่างจริงใจ และโกโจก็ทำท่าทาง over acting เหมือนเดิม ส่วนลูฟี่ก็ยังคงมองหาของกินอยู่เสมอ ในที่สุดโกโจก็เดินไปที่ร้านข้าวเหนียวมะม่วงข้างๆ แล้วซื้อมาให้ทุกคนได้กินอย่างอร็ดอร่อย ไม่เป็นไรหน้าที่ไม่ชนะ ฉันเลี้ยงเองได้เลย เขาพูดพลางยักคิ้ว อาเนียที่ได้กินข้าวเหนียวมะม่วงในตำนานก็ตาลุกวาว อร่อยที่สุดเลย พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าย้อมท้องฟ้าเป็นสีส้มทอง ผู้คนต่างทยอยกันกลับบ้านด้วยรอยยิ้มอิ่มเอมใจ สงกรานต์ปีนี้สอนให้